กุม สิงห์ ตุล มังกร มีน เมษ เมถุน จะมีสามเรื่องใหญ่ๆ เรื่องดีๆ เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ คำทำนายเป็นของอาจารย์เบิร์ตธีรพงศ์นะคะ อย่าเพิ่งนอน ใครยังนอน ใครกำลังจะนอนอย่านอน ใครเพิ่งตื่นฟังก่อน ใครกำลังจะทำอะไรหยุดดูคลิปนี้ค่ะ เพราะว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ โอ้หน้าฉัน glass skin มาก คือทาครีม พร้อมนอนแล้วคือ มีคนบอกว่าทำไมชอบมาตอนดึก ก็หมอดูเขาชอบปล่อยคำทำนายตอนดึกจะอ่านให้ฟัง เธอจะได้แบบติดตามข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีอ่ะกุม สิงห์ ตุล มังกร มีน เมษ เมถุนนะคะ จะมีสามเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เขาให้คำทำนายนะคะ บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยฝากบอกนะคะ อดทนอีกอึดใจเดียว ดวงดีมาเยือนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โคตรเหนื่อย สู้ทุกความลำบาก ขอให้อดทนอีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่ติดขัดกำลังจะคลี่คลายนะคะ แล้วก็เรื่องวุ่นวายต่างๆ ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งบริวาร ทั้งคนใกล้ตัวเนี่ย ความวุ่นวายมันจะจบลงในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ เอ่อ จะมีข่าวดีสามเรื่องที่บอกไปนะคะ เอ่อ พลิกฟื้นจากความตุยนะคะ ก็คือจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ ย้ำอีกที กุม สิงห์ ตุล มังกร มีน เมษ เมถุน กดไลค์ กดแชร์ บันทึกคลิปนะคะ น้อมรับความทำนายมาเลยนะคะ สามเรื่องใหญ่ๆที่บอกก็คือการเงิน จะหยิบจับอะไรเนี่ย เป็นเงินเป็นทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมา คิดเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ธุรกิจค้าขายมีแต่สำเร็จร่ำรวยนะคะ เออ สองคือปล่อยวางจากความทุกข์นะคะ เริ่มปลดได้ เริ่มปลงได้เนาะ ปล่อยวางจากคนที่ยึดติดนะคะ ได้พบบริวารที่ดีนะคะ มีเพื่อนใหม่ มิตรสหายใหม่ๆ คนรักใหม่ๆ แล้วก็ที่ดีกว่าเดิมทุกอย่าง ทุกอย่างที่เข้ามาจะดีกว่าเดิมนะคะ สามคือศัตรูพังพินาศนะคะ กรรมติดจรวดนะคะ แบบไม่เกรงใจ เลิกทุกข์ เลิกเศร้า ให้เวรกรรมเป็นตัวจัดการนะคะ คนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ ทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะ สาธุ แล้วก็ขอแบบแรงๆนะคะ นี่คือคำทำนายนะคะของกุม สิงห์ ตุล มังกร มีน เมษ เมถุนนะคะ ที่จะเกิดในเดือนเอ่อมีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อเสริมนิดนึงว่าอาจารย์เปิดไพ่เสริมอะไรยังไงใต้คอมเมนต์ที่อาจารย์บอกนะคะ เอ่อสำหรับไพ่ที่อาจารย์เปิดนะคะ ก็คือเสริมนะคะ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้ อาจารย์บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แจ้งข่าวนะคะ บอกว่าให้อดทน ก็อย่าท้อใจนะคะ ทำความดี บุญเก่าอย่าบุญเก่าเนี่ยจะหนุนนำนะคะ ให้รอดพ้นวิกฤตมาได้นะคะ โดยในช่วงนี้ทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะ คิดให้รอบด้าน อย่าเสียศูนย์เพราะคนคิดร้ายนะคะ อย่าเสียใจกับคนเลว เจ้ากรรมนายเวรที่เคยทำอะไรไว้ มีเกณฑ์ได้รับผลกรรมอย่างสะสมนะคะ คนที่ทำอะไรไม่ดีกับเราไว้เนาะ แนะนำให้ไปทำบุญโลงศพนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังจะค่อยๆสำเร็จ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายออกไปนะคะ พอ คุณเริ่มปล่อยวางได้ คุณมีสติทำอะไรด้วยความรอบคอบ ก็จะเริ่มมีความสุขมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะอาย้ำอีกทีนะคะ กุมภ์ สิงห์ ตุล มังกร มีน เมษ เมถุน ใครมีเพื่อนมีพี่มีน้อง มีแฟน มีพ่อมีแม่ ที่เกิดอยู่ในกลุ่มราศีนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆ ส่งต่อคลิปดีๆ ให้กับเขา ก็ขอให้คุณนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ต้อนรับเดือนมีนาคม สาธุขอให้ทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือข่าวโหรดวงนะคะ ตี้ก็จะมาอ่านให้ฟังแบบนี้นะคะ มาตอนดึกๆอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าหมอดูเขาชอบปล่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนดึกๆแบบพวกเธอก็ยังยังไม่นอนหรอกรู้ เพราะฉะนั้นก็ติดตามนะโหหน้าเยอะมาก หน้ากราสมากจริงๆ อ่ะ ขอตัวไปนอนก่อน ใครเพิ่งตื่น ใครกำลังจะนอน กดไลค์คลิปนี้ แล้วนอนฟังไปด้วยกันค่ะ